กลับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปทีเด็ดประจำวันนะครับก็อยู่กับผมเมราบกันอีกเช่นเคยนะครับขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีทีเด็ดกันเหมือนเช่นเคย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตัวแรกนะครับวันนี้ไปดูกันเป็นลีกก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้บอลเยอะพอสมควรนะครับก็เยอรมันบุนเดสลีกานะครับผมจะพูดเฉพาะตัวที่ให้สองขีดเลยนะครับสำหรับหน้าเว็บวันนี้ก็เนินแบกนะครับจะพบกับเอานะครับราคาอยู่ที่เนินแบกนะครับฟินแลนด์นะครับไปกันเรื่อยๆนะครับอินเตอร์คูตูนะครับก็จะออกไปเยือนมาริแฮมนะครับส่วนเรื่องของราคาตามที่เห็นเลยนะครับอยู่ทางฝั่งอินเตอร์คูตูตัวต่อไปนะครับ คู พี เอส นะครับก็จะเปิดบ้านพบกับอิสเวสเทมเปเล่นะครับก็ราคาอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้าน คู พี เอส นะครับเบลเยียมนะครับก็ให้มาเหมือนกันนะครับวันนี้เมเชเรนนะครับพบกับรอยัลนะครับก็ให้ทางฝั่งเจ้าบ้านมาเหมือนกันนะครับบอลเตะเร็วนะครับช่วงนี้เดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับก็มีอาชุนครับแล้วก็เรนเดอร์นะครับที่ให้มาซึ่งคู่เรนเดอร์นะครับผมมองว่าโอเรนเช่เนี่ยผลงานดีมากๆนะครับเพราะว่านัดที่แล้วผมให้มานะครับโอเรนเช่ผมจำได้นะครับแล้วก็ได้ตังกับโอเรนเช่มาผลงานดีมากๆนะครับผมติดตามเล่นมาแล้วสักพักนะครับประมาณ สองถึงสาม นัดนะครับแล้วก็สามารถทำได้ดีแล้วก็ทำตังค์ได้นะครับคู่นี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมชอบโอเรนเช่นะหรือว่าถ้าใครอยากจะสวนผมก็สวนได้นะครับไม่ว่ากันนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นเอาตัวสองขีดนะครับก็เป็นลีกสวีเดนนะครับก็ให้มาที่ฮัมมักบี้นะครับก็จะเปิดบ้านพบกับนนโคปิงครับก็ราคาอยู่ที่ฮัมบักบี้เลยนะครับสองขีดวันนี้สวีเดนซูเปอร์เทนก็มีนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านทั้งสองตัวนะครับโปรตุเกสนะครับก็เป็น เอฟ ซี อารากัวนะครับแล้วก็มาริติโมนะครับเจอกับบอลวีต้านั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวสองขีดมีอีกไหมนะครับก็มีลีกโรมาเนียนะครับพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับส่วนมากถ้าถ้าเป็นผมผมเล่นนะครับเล่นบอลสูงนะครับสำหรับโรมาเนียเนี่ยแต่ต้องดูตัวนะครับดูทีมที่เล่นด้วยนะครับกดก่อนแข่งเนี่ยก็ต้องไปดูนะครับว่าสถิตินะครับสามารถช่วยได้การกดบอลสดสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นเจ้าภาพนะครับมีเตะด้วยนะครับวันนี้สหรัฐเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับจาเมกานะครับราคาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเลยคู่นี้ผมมองว่าแคนาดากับสหรัฐนะครับเล่นได้ยังไงก็มีนะครับหนึ่งลูกไม่มีเสมอไม่มีแพ้แทงได้แทงเลยนะครับแทงทิ้งไว้ได้เลยนะครับสำหรับสหรัฐกับแคนาดานะครับพูดแค่นี้นะครับ ยู เอส เอ Major Soccer League นะครับก็บอลเช้าเลยมีครบนะครับสำหรับหน้าเว็บราคาเด็ดเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีมีทุกคู่มีทุกตัวนะครับวันนั้นเปิดหมดนะครับมีราคาให้ดูให้เล่นไม่มีราคาให้เล่นในนี้นะครับแต่ว่าสามารถดูได้แล้วก็เอาไปประกอบการตัดสินใจในการแทงนะครับเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้นะครับผมผมดูมานะครับเป็นระยะเวลามาสักระยะนะครับก็นานพอสมควรนะครับสำหรับหน้าเว็บนี้ใช้ได้นะครับเชื่อถือได้ชัดเจนราคาเนี่ยยกมาตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ของประเทศไทยนะครับเพราะว่าหน้าเว็บเนี่ยราคามันทั่วโลกมันก็เป็นราคาเดียวนะครับอยู่ที่หน้าเว็บของแต่ละหน้าเว็บเนี่ยแม่งจะเอามาสับราคากันนะเออผมพูดแบบนี้เลยโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยวันนี้ผมชอบ คู พี เอส นะครับ ที่จะเปิดบ้านพบกับอีสเวสเทมเปเล่ความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับผมมองว่า คู พี เอส วันนี้ไม่น่าจะพลาดสามแต้มในบ้านนะครับทางฝั่งของทีมเยือนอีสเวสเนี่ยก็ความแน่นอนก็ยังเป็นรองนะครับล่าสุดแพ้คาบ้านไปอีกนะครับแล้วก็เกมเยือนห้าเกมหลังยังไม่ชนะใครด้วย คู พี เอส เนี่ยมีสะดุดไปแค่เกมหนึ่งนะครับแล้วก็ไปแพ้อีสเวสเทมเปเล่มาสามประตูต่อสองนะครับที่ผมจำไม่ผิดนะครับถ้าเป็นคนที่ติดตามเล่นนะครับจะจำได้นะครับถ้าคุณเล่นนะครับคุณจะจำได้ก็สำหรับวันนี้ผมชอบ คู พี เอส เล่นได้เลยนะครับสี่ทุ่มครึ่งฟุตบอล เช้านะครับผมให้แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าผมมั่นใจนะครับผมเล่นแบบนี้นะครับใครไม่ชอบใครจะสวนก็ตามใจนะครับคนเราดูบอลไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับสหรัฐอเมริกากับแคนาดานะครับเล่นได้เลยพรุ่งนี้มาติดตามกันนะครับว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับแล้วก็ขอฝากนะครับขอฝากคลิปนะครับคลิปแบบนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ